สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า ip address ของ PLC Koyo รุ่น SJ Ethernet Series ครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตัวของ PLC Koyo รุ่น SJ Ethernet Series จะประกอบด้วยกัน สาม COM port COM หนึ่ง อาร์ เอส สองสามสอง COM สอง อาร์ เอส สี่แปดห้า และ COM สาม port LAN โดยในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ set ip address ของ COM port สาม ซึ่งเป็น port LAN ของรุ่น Ethernet สามารถทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อ PLC Koyo เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่แถบ PLC ครับ ไปที่ PLC Setup มองหาคำว่า COM Port Setup นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าต่างของ PLC Setup สังเกตที่ด้านบนนะครับ port หนึ่งจะเป็นของ อาร์ เอส สองสามสอง port สองจะเป็นของ อาร์ เอส สี่แปดห้า แล้วก็ port สามจะเป็นของ LAN นะครับ หรือ Ethernet IP ที่เราต้องการจะตั้ง โดยในส่วนของตัวเลือกจะมีด้วยกัน สอง ตัวเลือก ตัวเลือกที่ หนึ่ง จะเป็น IP Address Automatic จะ obtain ตามค่าของตัวเราเตอร์ที่มันจ่ายให้นะครับ ส่วนตัวที่ สอง จะเป็น use the following IP setting ตัวนี้จะเป็น fix IP คือเราสามารถกำหนด IP address เองได้อ่าอย่างตัวอย่างนะครับ ของเดิมเขาตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสองศูนย์ ผมต้องการเปลี่ยนเป็นวง หนึ่ง ผมก็พิมพ์เปลี่ยนได้เลยนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ตัวสุดท้ายผมก็ให้เป็นจุดสิบแล้วกันนะครับ ตอนนี้ IP ปัจจุบันคือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ เมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยให้เรากดที่ Write PLC นะครับ หน้าต่างจะแสดง PLC Write Success นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้งค่า IP address ของ PLC แล้วนะครับ